ยามเช้าในสวนป่าครับผม จะพูดถึงเรื่องการสร้างป่าเนี่ยครับพี่น้องมันต้องใช้ระยะเวลานะครับพี่น้องทั้งหมดเนี่ยที่ผมปลูกป่าเริ่มต้นมาจริงๆแล้ว10 ปีแล้วครับ10 กว่าปีแล้วครับผมแต่ผมมาปลูกแบบว่าเต็มพื้นที่นี่ก็ เมื่อ 5-6 ปีนี่เองครับผมตอนผมเกษียณต้นไม้ต้นแรกๆที่ผมปลูกเมื่อ10 ปีนะครับผมให้ดู <coughs> ต้นสักต้นนี้ครับผม ต้นสักตัวนี้ผมปลูกเมื่อปี 53ครับผมปลูกด้วยมือผมนี่แหละ เนี่ยครับผมมีประมาณ100 กว่าต้นชุดนี้แต่ว่าต้นที่ใหญ่ที่สุดคือต้นนี้ ต้นไม้แต่ละต้นเวลาเราปลูกแล้วน่ะตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนใบครับ ต้นไม้แต่ละต้นที่เราปลูกนั้นจะโตไม่เท่ากันครับพี่น้องผมสังเกตได้จากการที่ผมปลูกต้นไม้มา ตั้งแต่ยังไม่เกษียณครับผมได้พื้นดินตรงนี้มาเป็นชื่อผมเมื่อปี 53ครับผมปลูกต้นสักเลยครับผมเนี่ยต้นสักต้นแรกที่ผมปลูกแต่ไม่ได้ปลูกต้นเดียวนะชุดนี้ผมปลูก200กว่าต้นครับผมก็เหลือมากกว่า100นะครับผมก็ยังเหลืออยู่รอบนอกครับผมส่วนต้นไม้รอบด้านในนะครับผมปลูกเมื่อปี 63หลังจากนั้น60 ปีผมเกษียณมาผมมาปลูกเนี่ยต้นไม้พวกนี้ผมปลูกปี 63ครับพี่น้องก็เจริญเติบโตและมีความสูงเท่ากับต้นที่เราปลูกปี 53ครับผมแต่ว่าต้นไม้ต้นเขายังไม่ใหญ่นะครับรวมทั้งต้นไผ่ตรงนั้นด้วยผมก็ปลูกเมื่อปี 63 เช่นกันนะครับผมวันนี้ก็มาให้ดูให้ชมบรรยากาศสวนป่านะครับว่าการทำอะไรก็ตามนะครับพี่น้องเราต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนะครับผมต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานแม้กระทั่งเราเปิดโหมดมืออาชีพนี่ก็เช่นกันเปิดปุ๊บติดปั๊บ แล้วก็ประสบความสำเร็จเลยนั้นไม่มีคุณต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมดทั้งสิ้นคุณต้องใช้ระยะเวลาเรียนรู้ ความผิดความถูกต้องลองผิดลองถูกทุกทั้งนั้นแหละครับผมในการทำธุรกิจธุรกรรมใดๆก็เช่นกันนะครับผมก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเราถึงจะเกิดเป็นผู้เชี่ยวชาญและชำนาญในสิ่งนั้นนะครับผมก็เพิ่งมาเรียนรู้ในการเปิดโหมดมืออาชีพนี่แหละก็ไม่นานนะครับผมก็ยังไม่เก่งนะครับแต่ว่าเพิ่งได้รับเครื่องมือเพิ่งได้รับการเชิญเข้าไปสร้างรายได้เมื่อเดือนมีนาครับผมก็ เริ่มมีเหรียญเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังไม่ขึ้นชำระนะครับผมแต่ก็ได้เลยแล้วล่ะเลยร้อยแล้วล่ะได้เกินที่เราเขาเรียกว่าได้มากถึง100เหรียญ100กว่าแล้วนะครับก็รอขึ้นชำระครับผมก็ประมาณนั้นทุกวันก็โปรไฟล์ก็ยัง สร้างรายได้ได้อยู่ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวนป่าและก็พูดถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาได้นั้นเกิดขึ้นได้ด้วยมือเราแต่ว่าเราต้องใช้ระยะเวลาในการทำในการก่อในการสร้างเย็นให้พอรอให้เป็นนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการนะครับผมเราก็ทำเพื่อให้ ได้สิ่งเรา ให้ได้สิ่งที่เราปรารถนาเพื่อมาบริหารจัดการในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนแต่ละคนแต่ละครอบครัว เพื่อให้อยู่อย่างมีความสุขบนโลกใบนี้นะครับ พี่น้องวันนี้ก็ให้ชมตรงนี้เป็น ต้น ยางนาครับพี่น้องให้ชมต้นยางนานะครับ ปลูกมา 6 ปีครับพี่น้องโตแล้วขณะนี้นะครับผมส่วนต้นไม้รอบนอกปลูกเมื่อปี 53นะครับ ส่วนต้นไม้ด้านในปลูกเมื่อปี 63 ก็ สูงเท่ากันครับพี่น้องต้นไม้เนี่ยปลูกแต่เวลาแตกต่างกันแต่สามารถมีความสูงเท่ากันได้ก็ ด้วยความสามารถของพวกมนุษย์นี่แหละ ด้วยความสามารถของผมนี่แหละที่ทำอยู่นะครับ คือเราสร้างป่าปลูกป่าให้เป็นป่า เดี๋ยวก็มีเห็ดขึ้นนะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ มีความสุขทุกท่านครับผมรวมทั้งผมด้วยครับ สวัสดีครับ